คลิปนี้เรามาดูตำบลดอนโมงนะครับอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเป็นอำเภอที่เจริญมากนะครับของ หนองเรือดอนโมงก็คือเป็นตำบลนะครับก็ดู มีการค้าขายมีการอะไร เยอะครับตอนแรก คิดว่าเป็นอำเภอไม่ใช่ครับดอนโมงเป็นตำบลของ อำเภอหนองเรือนะครับตลาดดอนโมงนั่นเองตรงนี้ นี่ครับเป็นอำเภอเป็นตำบลที่ เจริญครับตำบลดอนโมง ตรงนี้ก็มีเทศบาล โรงเรียนบ้านโพนสว่างนะครับ แยกเทศบาล นี่ครับดอนโมง เป็นตำบลที่ใหญ่ ของอำเภอหนองเรือ นี่ครับตลาดดอนโมง ก็มีร้านห้างทองนะครับตำบลดอนโมงนะ ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อก่อนก็เป็นตำบลเล็กๆนะครับเคยมา ปี3435ตอนนี้โอ้ ใหญ่โต ถนน ขยายได้มาตรฐานนะครับ ชุมชนเจริญเติบโตมากตำบลดอนโมงนี่ แถวนี้ก็ปลูกนี่เยอะครับปลูกอ้อยเยอะครับ ที่ร่วมก็ทำนานะครับตำบลดอนโมง นี่ครับก็เป็นทาง ผ่านถนนหมายเลข12นะครับตำบลดอนโมง ดูครับ ตลาดใหญ่มากนะครับดอนโมงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นข้างนอกมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นตลาดข้างในนะครับ ผ่านไปผ่านมาคิดว่าดอนโมงเป็นอำเภอไม่ใช่นะครับ เป็นตำบลของภูเรือหนองเรือนะครับ อำเภอหนองเรือ นี่ครับ ถนนกว้างขวางชุมชนขยาย ก่อนเป็นทุ่งนาครับตอนนี้โอ้เจริญมากครับ ตลอดสองข้างทางมี ร้านค้ามีบ้านมี ปั๊มน้ำมันมีอะไรเยอะแยะครับ ดอนโมงเปลี่ยนไปมากนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ สำหรับตำบลดอนโมงอำเภอ หนองเรือจังหวัดขอนแก่นตำบลที่ เจริญมากครับ